ห้ามออกกำลังกายเด็ดขาดถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ สิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าคุณนะครับ จะออกกำลังกาย จะเดิน จะวิ่ง จะเหิน จะเหาะยังไงก็ตามแต่ สิ่งที่สำคัญที่สุดที่คุณต้องรู้คือ คุณต้องวอร์ม เดินลงมา วอร์มก่อนที่จะวิ่ง หรือคุณ safety หรือว่าทำอะไรก็ได้ที่มันผ่อนคลายกล้ามเนื้อก่อนที่จะวิ่ง สิ่งนี้แหละครับสำคัญที่สุดที่ครูฟิลิปบอกว่าห้ามออกกำลังกายเด็ดขาดถ้าคุณยังไม่รู้สิ่งนี้ สิ่งนี้สำคัญนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ทำให้คุณอยากคือออกกำลังกายวิ่งแล้วนะครับ แล้วก็อยากจะวิ่งอีก คือไม่เจ็บกล้ามเนื้อนะครับ คุณต้องวอร์มตัวเองก่อน หรือว่าเวลาเราออกกำลังกายเสร็จ เราเมื่อยล้าหรือว่าเหนื่อยเราต้องผ่อนคลายก่อน ที่จะทำกิจการอย่างอย่างอื่นนะครับ ฝากให้เพื่อนๆทุกคนที่ชอบออกกำลังกายนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดแท็กไว้กับเพื่อนที่คุณรักนะครับ เป็นประโยชน์มากๆเลย